ตอนนี้มาอยู่กันที่โรงเกลือนครนายกนะครับก็ไม่ได้มานานแล้วไม่รู้ว่า ของขายยังเยอะเหมือนเดิมอ่ะนี่มาซื้อของให้ลูก ไปครับ ก็สินค้าของขายก็ยังเยอะเหมือนเดิมนะ มีให้เลือกหลายอย่าง สินค้าของขายก็ยังมีเยอะเหมือนเดิมนะครับตอนนี้ผมได้สินค้าของผมแล้วนะครับเป็นถุงเท้าให้ลูก โรงเรียนจะเปิดแล้วนะเตรียมถุงเท้าเตรียมของใช้โรงเรียนก่อน
แบบไหนถามได้นะคะ
ของกินก็มีขายนะครับ
ผ้าเนื้อผ้ามันดี